หลงรักแล้วนะ
หลงรักน้องเหรอ
น้องอะรักอยู่แล้ว แต่นี่เลย Wonder Smile เนี่ย
อันนี้ใช่ไหมที่หลงรัก
โอ้โหกำลัง in love เลยอันเนี้ย
อันนี้ค่ะที่เราสองคนใช้มาสักพักแล้ว
สักพักแล้วสุดยอดเนาะ
สุดยอดจริงเพราะว่ามันช่วยลดกลิ่นปาก
โอ้ ใช่ตื่นขึ้นมาให้ลมหายใจนี่หอมสดชื่นเลยอะฮะ
คือแบบว่า
นะฮะ Morning Kiss
หอมเวอร์คือพวกเราก็เป็นสายแกงใต้เหมือนกันนะพูดถึงสตอรสจัดกลิ่นจัดแล้วคืออันเนี้ยมันเหมือนมี
รสจัดกลิ่นจัด
feel เหมือนน้ำยาบ้วนปากผสมเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นมันจะรู้สึก fresh สดชื่น
ใช้อ่ะฟันขาวขึ้นด้วยนะครับ
ใช่ค่ะไม่งั้นเนี่ยเขาไม่กล้าแถมแถบวัดฟันอันนี้มานะทุกคนคือถ้าซื้อยาสีฟันเขาให้มาเลยเขาก็มีแบบให้วัด
เออจริงนะ ก็แถมมาเลย ให้เทียบเลย
ใช่ฟันขาวขึ้นด้วย
นะฮะ รู้เปล่าว่าเห็นหลอดแบบนี้เนี่ยไม่แพงนะ
ไม่แพง
เพราะเขาใช้น้อยมาก
มันเข้มข้นมากพี่โดม
ใช้แค่เม็ดถั่วเขียวอะ ใช่เล็กๆเล็กๆเลยนะครับใช้ได้นานมากเลยแหละ
เล็กๆเลย ใช่ค่ะ ไหนยิ้มซียิ้มสี
อันนี้สำคัญมาก ไม่มีสาร SLS และฟลูออไรด์นะครับ
แล้วก็ไม่ผสมแป้งและน้ำตาลด้วยนะคะ Wonder Smile นะคะเป็นยาสีฟันสมุนไพรพรีเมียมที่มีสมุนไพรถึง12ชนิดแล้วก็มีวิตามินต่างๆด้วย
พูดมากเราไปแปรงกันเลยดีกว่าปะ
ไปค่ะ
ไป เดี๋ยวบีบให้ดูนะครับนิดเดียวเดียวแค่นี้ ประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ละแปรงกันดีกว่าบีบย่างมาพี่บีบให้มา
ยังค่ะ
<laughs> มา สุขภาพช่องปากและฟันเนี่ยสำคัญมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องกลิ่นปากและสีของฟันเราเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมดูแลนะครับผม
ใช่ค่ะและตอนนี้นะคะใครอยากลอง Wonder Smile มีโปรด้วย1แถม1นะคะตอนนี้ต้องรีบจัดเลยนะคะ
ซื้อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศครับ